รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการสองซี้ตีหนัง อี พี ที่ สิบสี่ ครับผมอยู่กับผมพี่อานายนะครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เครือ เอส เอฟ กันนะครับผม โดยจุดเริ่มต้นของการชมภาพยนตร์ที่ เอส เอฟ นะครับผม เกิดมาจากว่าวันนั้นเนี่ยผมอยากจะดูหนังเรื่องนึงซึ่งโรงแถวบ้านผมไม่เข้าเลยนะครับผมก็เลยอยากไปดูว่าเลยต้องไปดูที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีโรงภาพยนตร์เครือ เอส เอฟ นั่นก็คือ เอส เอฟ World Cinema และพี่ก็ต้องไปดูโรงภาพยนตร์ที่นั่น ซึ่งผ่านมาก็หลายปีแล้วเนาะ ประมาณเกือบสิบปีได้แล้วอะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกสุดเลยนะที่ผมไปดู เอส เอฟ เลยนะ ต้องบอกเลยว่าการตกแต่งโรงนี่คือ โอ้โห สมกับเป็น World Cinema จริงๆนะครับ คือแบบตกแต่งสวยงามมาก เป็น Floor of Entertainment ที่แท้ทรูอีกแห่งหนึ่งเลยครับผม สุดยอดจริงๆ ตั้งแต่บันไดทางเข้าแผนก Concession ต่างๆ อะไรเนี้ย คือยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ภายการตกแต่ง อันนี้พูดถึงโรงปกติก่อนนะครับผม โรงภาพยนตร์ปกติอะครับ ก็ถือว่าตกแต่งสวยงามตามสไตล์โรงภาพยนตร์ในเมืองเลยนะครับ การฉายภาพยนตร์นะครับผมก็จะใช้เครื่องฉาย Sony Digital โฟร์ เค นะครับผม ซึ่งภาพก็คมชัดดีครับ ส่วนการฉายนะครับผมที่ เอส เอฟ เขาจะฉายตัวอย่างภาพยนตร์ก่อน สลับกับโฆษณานะ ตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้อดีก็คือยังทำให้เราอะไม่ได้รู้สึกว่าน่าเบื่อ อย่างน้อยทำให้เราได้รู้สินค้าดีๆจากผู้สนับสนุนของทางโรงภาพยนตร์นะครับผม เรื่องภาพและเสียงก็ไม่น้อยนะ อย่างที่บอกครับใช้เครื่องฉายของ Sony Digital Cinema โฟร์ เค ระบบเสียง Surround เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ถือว่ากระหึ่มใช้ได้เลยครับผม ซึ่ง เอส เอฟ นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่สองนะครับ ที่ผมเก็บไว้ กรณีที่ว่าผมอยากจะดูหนังนอกกระแสแบบว่า เอส เอฟ Exclusive Movie อะครับผม มันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่หนังนอกกระแสมากๆที่เข้าฉาย เอส เอฟ ที่ผมอยากจะดูพวกอะไรนะ The Last Emperor หรือพวกโคนันเมื่อก่อนนะ เพราะว่าเมื่อก่อนโคนันตอนที่จับมือกับไทก้าเนี่ย ส่วนใหญ่จะฉายแต่ เอส เอฟ นะ อืม เอส เอฟ คือขึ้นชื่อเรื่อง เอส เอฟ Exclusive Movie การคัดสรรหนังดีมาฉาย เพื่อเอาใจลูกค้าชาว เอส เอฟ อยู่แล้วครับผม ซึ่งส่วนตัว ส่วนตัวคิดว่าดีมากเลยนะ เพราะว่า ภาพยนตร์บางเรื่องมันเป็นภาพยนตร์ถึงอาจแม้จะฟอร์มเล็กก็จริงอะแต่ว่ายังมีกลุ่มลูกค้าที่เขาสนใจภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่เนี่ยแล้วอยากจะชมภาพยนตร์ อย่างน้อยเนี่ยที่ เอส เอฟ Central World ก็ถือว่าได้ว่าเป็นสาขาหนึ่งที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะชมภาพยนตร์นอกกระแสเหล่านี้นะครับผม คือสมัยนี้ลูกค้าควรจะมี choice ในการดูหนังมากขึ้นน่ะเนาะ ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีมากๆเลยครับผม โอเค จนตอนข้างตอนเนี้ย เอส เอฟ อะขยายสาขามาจนถึงสาขาที่ใกล้บ้านผมที่สุดนั่นก็คือสาขา Jazz or Burn ศรีนครินทร์ครับ ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งที่เดินทางค่อนข้างสะดวกนะ อืม เผื่อว่ากรณีที่ว่าอยากจะดูเปลี่ยนบรรยากาศมาดูภาพยนตร์ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าส่วนตัวแอบชอบแผนกป๊อปคอร์นเขานะ ป๊อปคอร์นเขาจะแบบรสชาติจะโอเคประมาณหนึ่ง รสชาติจะค่อนข้าง soft กว่าที่ไหนนะครับผม อย่างเช่นถ้าเป็นป๊อปคอร์นรสชีสนะครับ ที่นั่นผมชอบแบบว่าไอ้นี่มากกว่าแบบอารมณ์แบบ corn cheese เลยอะครับผม เพราะบางที่เขาจะใช้เขาจะเน้นออกไปทาง sour cream and onion มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวชอบนะครับผม แต่ถามว่าไปดู เอส เอฟ บ่อยมากกว่าไหมก็ไม่อาจจะไม่ได้มากหรอกครับผม เพราะส่วนใหญ่ผมดูอีกเครือหนึ่งมากกว่านะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะครับ และนี่คือประสบการณ์ชมภาพยนตร์ อ้อ ลืมเล่าให้ฟังครับผม อ่า ผมมีได้มีโอกาสไปชมภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium มาแล้ว ต้องบอกเลยว่า โอ้โฮ จอใหญ่จริงครับผม แถมได้ระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยภาพคมชัดโคตรๆ เพราะว่าเขาเปลี่ยนเครื่องฉายใหม่ยกเซตเลยนะครับผม ทำให้ภาพนั้นดูมีมิติดูลื่นขึ้นคมขึ้นที่นั่งก็นั่งสบายด้วย ที่เหยียดขาก็คือถือว่าค่อนข้างกว้างนะ อืม ในความรู้สึกผมเพราะว่าผมเป็นคนตัวใหญ่ขายาวมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าที่วางขาแคบคือจบเลยนะครับ อืม ทำให้การดูหนังของเรานั้นดูหนังได้อย่างสบายไม่อึดอัดจนเกินไป ถือได้ว่าตอบโจทย์มากๆครับผม และนี่คือประสบการณ์ชมภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ Cinema ส่วนตัวของพี่อานายนะครับผม หากมีความผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผม อย่างที่บอกสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ อยากให้คุณผู้ชมลองไปชมด้วยตัวเองนะครับผม มีความเห็นที่ชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม และนี่คือทั้งหมดของสองซี้ตีหนังประจำ อี พี นี้นะครับผม ผมพี่อนายขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย